วันนี้อาตมาจะมาเล่าเรื่องบุญญกิริยาวัตถุนะครับ ซึ่งบุญญกิริยาวัตถุหมายถึงวิธีที่จะทำบุญวิธีเมื่อทำแล้วได้ชื่อว่าเป็นการทำความดีและได้รับผลดีคือความสุข โดยประกอบไปด้วยทานามัยศีลมัยและภาวนามัย อปาจยานามัยหมายถึงการทำบุญด้วยการประพฤติ ถ่อมตนต่อผู้ใหญ่เป็นการแสดงความเคารพนับถือยำเกรงต่อผู้ใหญ่ด้วยความจริงใจไม่น่าไหว้หนังหลอกไม่แสดงอาการ กระด้างกระเดืองแข็งข้อต่อท่านเรียกง่ายก็คือการเป็นคนมีสัมมาคารวะ เวยาวัจจนัยหมายถึงการทำบุญด้วยการช่วยขวนขวาย ช่วยเหลือ ในกิจที่ถูกต้องเป็นการแสดงถึงความเป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้ออาทร ต่อผู้อื่นเป็นผู้มีน้ำใจไม่นิ่งดูดายแม้ในกิจ ที่ไม่ใช่ธุระหน้าที่ของตนแต่ต้องเป็นกิจที่ชอบและเป็นประโยชน์ไม่มีโทษที่เกิดขึ้นแก่ตนในภายหลัง ปฏิทานามัยหมายถึงการทำบุญด้วยการให้ทานบุญส่วน แห่งความดีเช่นเมื่อได้บำเพ็ญบุญกุศลความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็บอกให้ผู้อื่นทราบด้วย ไม่หวงความดีเช่นนั้นไว้เพื่อให้เขาได้รู้จะได้พลอยชื่นชมยินดีในบุญนั้นแล้วอยากจะทำตามอย่างบ้าง ปตานุโมทนามัยหมายถึงการทำบุญด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญความดีของผู้อื่นเป็นความพลอยชื่นชมยินดีในบุญที่ผู้อื่นทำแล้วบอกให้ทราบหรือแม้แต่เขาไม่บอกเมื่อได้ทราบเองก็เกิดมุทิตาจิตยินดีกับเขาด้วยไม่มีความอิจฉาริษยาในบุญความดีของผู้อื่นมีแต่ คิดที่จะทำตามเขาเมื่อ ตัวมีโอกาสได้ ทำเช่นนั้นบ้าง ธรรม สวนามัยหมายถึงการทำบุญด้วยการฟังธรรมคือการฟังเทศน์ฟังบรรยายฟังคำแนะนำสั่งสอนของพระสงฆ์ครูอาจารย์หรือ จากผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ด้วยความเคารพตั้งอกตั้งใจฟังหวังประโยชน์จากการฟังนั้น ธรรมเทศนามัยหมายถึงการทำบุญด้วยการแสดงธรรมคือตั้งใจเทศน์ตั้งใจบรรยายตั้งใจแนะนำต่อผู้อื่นเพื่อให้เขาได้รับประโยชน์จากการรับความรู้จากตนไปฝึกฝนเพื่อให้เกิดปัญญาได้ข้อคิด สะกิดเตือนใจได้แนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเหตุสู้กรรมหมายถึงการปรับความเห็นให้ตรงให้ถูกต้องเป็นการปรับ ประคองความคิดเห็นของตนให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเป็นสัมมาทิฏฐิ ซึ่งในบุญญกิริยาวัตถุนี้ทิฏฐุสู้กรรมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะเป็นเหตุแห่งการทำความดีหรือชั่วในบุญญกิริยาวัตถุข้อที่เหลือ และเป็นเครื่องอาศัยแห่งการทำความ ตามเห็นชอบตรงตามความเป็นจริงซึ่งบุญญกิริยาวัตถุ10สงเคราะห์ไปลงในบุญญกิริยาวัตถุ3คือทานามัยปฏิทานามัยธรรมเทศนามัยเป็นทานามัยอัปปจา นานามัยเวยาวัจจมัยเป็นศีลมัยภาวนามัยปัตตานุโมทนามัยธรรม สวนามัยและทิฏฐุสุกรรมเป็นภาวนามัย วันนี้อาตมาขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ